อยากรุ่งบนโลกออนไลน์ต้องทำสิ่งนี้นะคะ นั่นก็คือการที่คุณต้องไปทุกโซเชียลนั่นเองนะคะ คุณรู้ไหมคะว่าแทนที่คุณนะคะจะอยู่แค่ Facebook นะคะ คุณต้องพาตัวเองนะคะ ออกไปทุกสื่อโซเชียลนะคะ ทุกวันนี้นะคะมีหลายโซเชียลมากๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไอ จี นะคะ TikTok นะคะ ไลน์ นะคะ Facebook นะคะ โอ้โห ทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ เป็นนะคะโซเชียลที่สามารถทำให้คุณโพสต์ฟรีทำการตลาดได้ฟรีนะคะ คุณเอาสินค้า คุณอัดคลิปนะคะ กระจายไปทุกสื่อโซเชียลนะคะ ทำให้คนเห็นคุณมากๆ ทำให้คนเห็นสินค้าของคุณให้มากที่สุดนะคะ เมื่อนั้นแหละ ถ้าคนเขารู้จักคุณรู้จักสินค้าของคุณนะคะ ผ่านทุกๆโซเชียลนะคะ คุณจะเฮงจะปัง คุณจะรุ่งบนโลกออนไลน์แน่เลย แน่นอนนะคะ ต้องทำสม่ำเสมอ ต้องทำนะคะ ในทุกๆวันนะ พี่จิ๊กเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าชอบนะคะ ก็ฝากกดหัวใจ ฝากกดติดตามให้พี่จิ๊กด้วยนะ ขอบคุณค่ะ